สวัสดีครับผมเด็กชายชุิพิโพสิงห์อาทิตย์ครับชั้นม .2 ทับ5เลที่2ครับ,อ,อ,รบอยู่ตอนนี้อยู่กับพ่อหมาะคุณลุงหมอดีเลยขอสุขครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องพระล่วงครับเริ่มนะครับในพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระล่วงเป็นต้นวงของกษัตริย์สุโขทยัยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันได้แก่พระล่วงสวรรคโลกกล่าวถึงพระล่วง ที่เป็นโอรสของกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งครองเมืองแล้วออกไปบำเพ็ญพุทธอยู่ในป่าเชื่อพระอภัยราชความนี้เหตุเกิดที่เมืองสวนทะลกูกบริเวณแก่งหลวงซึ่งอยู่ในเขตอำเภอ หน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเนื้อหาตอนนี้กล่าวว่าพระร่วงแห่งเมืองสวรรคโลกกับน้องชายคือเจ้าคุณเจ so, ดิศกุมารได้เสด็จไปเมืองจีนเพราะ กูที่กรุงจีนไปมาช่วงพระองค์ทำดีอย่าททำพิธีรบศักราระสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าเพะร่วงคือพ่อขุนลามคาแหงและไปเอาช่างจีน เข้ามาทำถ้วยชามสังฆโลกในครั้งนั้นส่วนนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่เชื่อว่าพระร่วงคือเจ้านกครอ,อินกรัษติย์เจ้าเมืองสุพรรณบุรีซึ่งต่อจะซึ่งต่อมาจะย้ายมาครองราชเป็นสมเด็จพระนักคลินราชา เอออีกเรื่องนี้นะอีกเรื่องคือพระร่วงชาวราวผู้มีวาจาสิทธิ์ซึ่งเป็นบุตรของนายคงเขาหัวหน้าชาวไทยที่ต้องส่ง <c oughs> สวยน้ำให้ของท่า <c> น <oughs> ต้องส่งสวยน้ำโดยบรรจุในเครื่องดินเผาจากเมืองลบบุรี ไปเมืองขอมแต่ละเครื่องดินเผานั้นหนักพระร่วงจึงใช้วาจาศักดิ์สิทธิ์ขอฉลมสามารถใส่น้ำได้จึงทำให้การขนส่งน้ำมีน้ำหนักเบาและจัดส่งได้ทันเวลาพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์กษัตริย์ของเกิดคิดอาฆาตพระร่วงทำให้ต้องหนี ไปบวชที่เมืองสุโขทยัยกษัตริย์ของก็ส่งสายรับดำดินไปโผูที่ลานวัดพะร่วงก็เอ่ยวาจาสิทธิ์ให้อยู่อยู่ตรงนั้นทำให้สายรับกลายเป็นหินจบการสัมภาษณ์เท่านี้ครับขอบคุณครั